ช่วยปลอบใจดวง นี้ที่ยังคงคอย และยังรอคอยเธอกลับมาหา คืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึง เธอ
สำหรับ Pro Review ใน episode นี้นะครับผม ใครที่เป็นสาย streamer caster หรือแม้กระทั่งทำ cover ลง YouTube วันนี้ผมมีเจ้าไมโครโฟนสุดพิเศษจากแบรนด์ AKG ที่มีชื่อว่า AKG Lyra จะมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ มาดูกันดีกว่าว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง โดยแน่นอนครับว่ามีเจ้าไมโครโฟน AKG Lyra ต่อมาคือสาย ยู เอส บี Type C ไปเป็น ยู เอส บี Type A ยาว สอง เมตรนะครับผมเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน ต่อมาคือ Register Card สำหรับ Ableton Live สิบ Lite และต่อมาคือ User Manual ที่พวกเรามักจะอ่านกันเป็นประจำนะครับผม และสุดท้าย Microphone Stand Adapter นะครับผมสำหรับเสียงที่ท่านผู้ชมกำลังรับฟังอยู่นี้ก็คือผ่านเจ้าตัวนี้เลย AKG Lyra นะครับ ซึ่งเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แบบ ยู เอส บี นะครับผม และสำหรับสเปคเบื้องต้นของเจ้า AKG Lyra นะครับผม มีค่า Frequency Response อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ Bit Depth อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิต Sample Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ Maximum เอส พี แอล อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เดซิเบล สำหรับด้านหน้าของเจ้า AKG Lyra นะครับผมมีปุ่ม Headphone Volume มีไฟแสดงสถานะของแต่ละโหมดที่กำลังใช้งานนะครับผมก็มีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกัน และสุดท้ายคือปุ่ม Mute ส่วนด้านหลังของเจ้า AKG Lyra นะครับผมมีปุ่มปรับ Pattern โดยการหมุนนะครับและ Microphone Gain ที่สามารถปรับความดังเบาของไมโครโฟนผ่านปุ่มนี้ได้เลย ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวนี้คือมีแคปซูลไมโครโฟนอยู่ถึง สี่ ตัว เพื่อการรับเสียงแบบสเตอริโอและมีการปรับ Pattern ทั้งหมด สี่ รูปแบบ โดยรูปแบบที่ หนึ่ง Front สำหรับรูปแบบนี้นะครับจะเป็นการใช้ไมค์รับเสียงเพียงด้านหน้าด้านเดียวเหมาะสำหรับการพูด การร้อง สำหรับการใช้งานเพียงคนเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเกมเมอร์ สตรีมเมอร์ หรือแม้กระทั่งต้องการใช้ในการอัดร้องเพลง หรือพอดแคสต์ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการใช้งาน และนี่คือเสียงรูปแบบที่ หนึ่ง ที่ทุกคนได้ยินกันครับ ต่อมาผมจะทดสอบกับเจ้าคีย์บอร์ด gaming นะผมเป็น Mechanical Keyboard ก็ลองฟังดูว่าเสียงที่ได้ยินจะรับเข้ากับไมค์มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ซึ่งโหมด front เนี่ยจะรับเสียงเพียงแค่ด้านหน้า แต่ผมเอาคีย์บอร์ดไว้ด้านหลัง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ลองดูว่าเสียงเข้าคีย์บอร์ดดังขนาดไหน คนที่ไปใช้เล่นเกมนะครับ จะรบกวนเพื่อนขนาดไหน แต่ว่าจริงๆถ้าเราปรับ gain มันก็สามารถลดหย่อนกันได้นะครับ ในรูปแบบที่สอง front
And back นะฮะ
ในรูปแบบนี้นะครับจะเป็นการรับเสียงแบบด้านหน้า
และด้านหลังนั่นเอง
อ่าเหมาะสำหรับการทำ cover แบบ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ get ไหมฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ก็ get อยู่ครับ get อยู่
อ่าแล้วก็หรือการทำแบบสัมภาษณ์แบบ face to face อืม
อ่าคุยกันสองคนอะไรประมาณนี้นะผม
อ่ะใช่
โอเค แล้วก็
แล้วต่อไป
เราจะมีทำการร้องเพลงอ่า
อ่า
เป็นเพลง cover ยังคงคอยนั่นเองนะฮะ ช่วยปลอบใจดวง นี้ที่ยังคงคอย และยังรอคอยเธอกลับมาหา คืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึง เธอ
ในรูปแบบที่สาม Tight Stereo ในรูปแบบนี้ผมจะเป็นการใช้ไมค์สองตัวด้านหน้าแบบสเตอริโอก็จะเป็นการรับเสียงทั้งด้านซ้ายและด้านขวาโดยเหมาะสำหรับการใช้งานแบบพูด สองถึงสาม คนนะครับผมหรือการทำ cover แบบ folk song แบบที่เรากำลังจะเล่นกัน
อือฮึ ครับ
หรือแม้กระทั่งใช้ในการอัดเครื่องดนตรีแบบชิ้นเดียว
อ่าฮะ
แค่ชิ้นเดียวเนาะเป็นแบบได้เสียงแบบมิติแบบสเตอริโอ
ใช่สเตอริโออ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังกันดีกว่านะฮะ
อ่ะ ครับผม
โอเค มา ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
รูปแบบสุดท้าย Wide Stereo สำหรับรูปแบบนี้ผมจะเป็นการใช้ไมค์แคปซูลทั้งหมด สี่ ตัวของเจ้า Lyra นะผมก็จะเหมาะสำหรับการทำอัด cover แบบ full band หรืออัดเสียงพูดหลายๆคนรอบทิศทางนะผมโดยรูปแบบนี้นะผมจะเหมาะสำหรับการเก็บเสียง ambience เป็นหลักนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบกับเจ้านี้เลยกันนะผมจะ ถูๆอ่านี่ด้านหน้านะครับจะลองจากด้านหน้า อืม แล้วทำไมรู้สึกเสียวหูแทนเลย และนี่ก็คือความสามารถของเจ้า AKG Lyra ตัวนี้ผมสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาทดลองสินค้า สามารถเข้ามาทดสอบเจ้า AKG Lyra ตัวนี้ได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะผมตั้งอยู่ที่รามคำแหงยี่สิบสี่ แยก สามสิบนะผมอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย เอ แบค หัวหมากนะผมหรือตรงข้ามสนามราชมังคลานะวันนี้หน้าที่ของผมหมดไปแล้วนะครับผมก็เจอกันใหม่ใน episode หน้านะผมจะมีสินค้าดีๆอะไรมานำเสนอติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ